ครับผมสวัสดีนะครับก็วันนี้ผม จะมา ชวนเพื่อนๆดู ตระกูลเตานะครับเตาที่เป็น ตระกูลของ Soto และ Uniflame นะครับสัญชาติญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ ผมก็พยายามหาเก็บนะครับทั้ง รุ่นเก่ารุ่นใหม่พยายามที่จะดู รูปร่างหน้าตาของทรงเตานะครับที่เหมาะสม ผมอาจจะเป็นคนที่ชอบ ไซส์ของเตาที่มีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ คิดว่าพกพาสะดวกแล้วก็ ไฮไลท์ของเตาส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็จะใช้วัสดุค่อนข้างดีนะครับ จะเป็นวัสดุที่เป็นสแตนเลสนะครับหรือบางอันเนี่ยผสม โลหะนะครับอื่นๆเข้าไปด้วยแต่ว่าการออกแบบที่มีความหลากหลายเนี่ยแหละครับที่เป็น แรงจูงใจให้ผมพยายามที่จะ ไปหาจะมา สะสมไว้นะครับแต่ว่า บางรุ่นก็จะเป็นมือสองที่ ใช้งานแล้วนะครับแต่ว่าบางตัวก็ยังพอหา มือหนึ่งได้นะครับมือหนึ่งก็ จะทำใจให้ในการจุดนี้ค่อนข้างยากหน่อยนะครับแต่ว่านอกจากบางตัวที่มี สามารถจุดได้ก็คือจะมี2ตัวนะครับอีกตัวเอาไว้เก็บแบบ มือหนึ่งนะครับแล้วก็เอาของที่ใช้แล้วเนี่ยมาใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ผมมีเตาอยู่2รุ่นนะครับ2ยี่ห้อนะครับก็คือจะเป็นของ Uniflame กับ Soto แล้วก็ จะมีอยู่ ประมาณ6ตัวนะครับที่จะมา ให้ดูกันนะครับ ถือว่าเป็นมือใหม่มากๆนะครับผมมีทั้งเตาน้ำมันแล้วก็เตา ที่ใช้แก๊สนะครับแต่ก็พยายามที่จะหา เอามาเก็บไว้ที่มีความหลากหลายหน่อยเพราะว่า บางตัวก็ไม่มีการผลิตแล้วนะครับเลิกผลิตไปแล้วบางตัวก็จะเป็นแบบ limited นะครับหายากในประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยมีขายแบบ ตามช็อป ของ outdoor ทั่วไปนะครับ บางตัวก็เป็นการนำเข้าของร้านค้าหรือว่าเป็น dealer ต่างๆนะครับบางตัวก็จะเป็นขายตามช็อปทั่วไปหาง่ายแต่บางทีก็มีขาดตลาดบ้างนะครับ แล้วก็โต๊ะตัวนี้ผม ตั้งแต่ได้มาเพิ่งกางครั้งแรกนะครับกางในบ้านด้วยนะครับยังไม่ได้ไปใช้งานจริงข้างนอกเดี๋ยว ผมจะลองให้ดูก่อนก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ผมนี่ก็จะ อาศัยแบบเก็บของนะครับหาจากเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มแคมปิ้งทั่วไปนะครับ แล้วก็พยายามที่จะ ดูจากเรทราคาที่พอรับไหว ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เตาที่ใช้งานมาแล้วนะครับแต่ว่าบางรุ่นก็แบบรีบไป ฉกฉวยมาในช่วงที่ เข้ามาในช็อป ใหม่ๆนะครับ <coughs> ทีนี้ผมให้ดูของ Soto ก่อนดีกว่านะครับ Soto เนี่ย เขาจะทำอุปกรณ์แคมปิ้งที่มี ลักษณะที่ใช้งานแบบ เดิน trail นะครับแบบขนาดเล็กพกพาสะดวกกับแบบที่ใช้ ในการแคมปิ้งทั่วไปนะครับ งานกลางแจ้งแต่ว่าอันนี้ผมให้ดูก็คือว่า จะเป็นเตา Soto แบบเตาหัวถังนะครับหัวถังซาลาเปา นะครับรุ่นเนี่ยนะครับก็ จะเป็น เตาหัวถังของ Soto ที่มีขนาดเล็กพกพาสะดวกนะครับ แล้วก็พยายามที่จะหา กระป๋องแก๊สซาลาเปาตรงรุ่นนะครับของ Soto แหละ ที่เป็นไซส์เล็กนะครับอันนี้เป็นไซส์100 กรัมนะครับ แล้วก็หายากอยู่พอสมควรนะแต่ว่าอันนี้เป็นผลิตใหม่นะครับก็ จะมีแบบรุ่นเก่าด้วยแล้วก็ ไซส์ที่พกพาพยายามที่จะ เก็บ ให้เล็กที่สุดนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตาที่ให้ความร้อนส่วนใหญ่เขาไว้ต้มน้ำนะครับ แล้วก็เตา Soto ตัวนี้นะครับก็จะมี magneto ในตัว นะครับมี magneto จุดได้นะครับ แล้วก็เก็บเล็กมากมีถุงนะครับในการใส่ พกพาง่ายมากนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัว ขายในบ้านเรานะครับแต่ว่ามี ขาดตลาดไปบ้างนะครับมีขาดตลาดไปบางช่วงเนาะบางช่วงก็หาไม่ได้ นี่รู้สึกว่าเพิ่ง เดือน2เดือนที่แล้วนะครับเริ่มเข้ามาในช็อปต่างๆก็พอหาซื้อกันได้นะครับราคาก็ขึ้นจากปกติ นิดหน่อยนะครับหลักร้อย แต่ว่ามีในช่วงที่ คนรีวิวแล้วอยากได้กันเยอะๆก็แบบไปจับมือสองมาในกลุ่มแคมปิ้งแต่ผมก็ได้มือหนึ่งมานะครับเอามาเก็บนะครับอันนี้เดี๋ยวจะใช้ไม่ใช้แล้วก็ได้กระป๋องแก๊สที่ตรงรุ่นมาด้วย เป็นกระป๋องแก๊สที่ สีเทานะครับ ที่ตรงรุ่นที่ข้างกล่องเขา แปะเอาไว้เลยนะครับก็เอามาประกอบกันก็สวยดีนะครับเป็น Soto ST 310นะครับสแตนเลสเงินทั้งตัว จุดสังเกตก็คือตัวเร่งหรี่แก๊สนะครับ จะเคลือบเหมือนกับเป็น ยางดำมาด้วยนะครับเป็นเคลือบติดนะครับจากตัวเดิมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นก้านสแตนเลสธรรมดานะครับเป็นก้านลวดสแตนเลสธรรมดาแต่อันเนี้ยรุ่นใหม่ที่เข้ามาในบ้านเราก็จะเป็นมีเคลือบดำมาเป็นเคลือบยาง นะครับเป็นผิวที่สัมผัส สามารถกันความร้อนได้ นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นปกติที่ใช้ในบ้านเราทั่วไปหาง่ายนะครับตอนนี้ก็ยังพอมีอยู่ แล้วก็รูปทรงหน้าตาเขาเรียกเตาแมงมุมเนาะชื่อเล่นนะครับเตาแมงมุม นะครับแล้วก็พอประกอบกับกระป๋องก็สวย นะครับสำหรับผมนะฮะ ทีนี้มา เป็น Soto เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Soto ST310 แต่ว่าเป็นรุ่น Limited นะครับรุ่น Limited เนี่ย จะมี 2 แบบก็คือเป็นแบบที่เป็นรมดำทั้งตัว นะครับ รมดำทั้งตัวก็คือ ขาดำตัวเตาดำแล้วก็เป็นที่บัง ความร้อนกระป๋องแก๊สก็เป็นสีดำ นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็น Limited อีกก็คือราคาก็จะสูงในบ้านเราไม่มีขายนะครับแบบมือหนึ่ง หรือแบบตามช็อปแต่ว่าจะมี พี่ๆน้องๆแคมปิ้งเราก็จะนำเข้ามานะครับบางคนนำเข้ามาเพื่อมาแบ่งกันบางคนนำเข้ามาเพื่อใช้เองนะครับแล้วก็เบื่อแล้วก็แบ่งกับคนอื่นได้ผมก็ได้มาจากการแบ่งปันนะครับนี่ฮะ อย่างที่ผมบอกก็คือว่าก้านเดิมเนี่ยของ Soto ST310 ทั่วไปก็จะเป็นก้าน ลวดธรรมดาไม่มีเคลือบแต่รุ่นที่มากับตัวสีเงินทั่วไปจะเคลือบดำมา ตัวนี้นะครับจะเป็นรมดำทั้งตัวแต่ว่าที่บังความร้อนนะครับที่กันความร้อนยิงทราย นะครับยิงทรายออกมาสีออกนวลๆสีออกไข่ไก่นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะหายากอีกตัวหนึ่งเหมือนกันราคาก็จะสูงแต่ว่า ผมได้จากการแบ่งปันพี่ๆมาในกลุ่มนะครับแล้วก็ได้มาพร้อมกับเคสกระป๋อง นะครับอันนี้ชุดนี้จากญี่ปุ่นทั้งหมด นะครับเป็นชุดที่นำเข้าทั้งหมดเพราะว่า ไม่ได้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปเพราะฉะนั้นตัวอื่นก็นำเข้าจากญี่ปุ่นนั่นแหละครับแต่ว่า จะเป็น dealer ที่สามารถเอามาขายในช็อปทั่วไปในราคาที่ ตามหน้าร้านเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็จะอยู่ขึ้นลงตามความต้องการหรือความหายากนะครับก็จะแล้วแต่แต่ตัวนี้ใช้งานมาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมตั้งใจว่าจะเอามาใช้จริงๆแต่จะเน้นใช้งานเบานะครับไม่ใช้งานหนักเตาแมงมุมดำ ผมเคยมีแมงมุมดำดำทั้งตัวนะฮะได้มือหนึ่งมาตอนนั้น <laughs> เราก็ไม่รู้นึกยังไงนะครับขายออกไป ก็เสียดายอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ได้ตัวนี้มาทดแทนก็ถือว่าโอเค ไม่ต้องรักษากันมากพร้อมใช้งานอยากใช้ก็ได้ใช้แต่ตัวนั้นเป็นมือหนึ่งก็แบบจะใช้ก็คิดเยอะหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตระกูล Soto อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับสวยงามดี นะครับ ทีนี้พอ Soto เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ พยายามที่จะไปดู เตาที่เป็นตระกูลจากสัญชาติญี่ปุ่นอีกเหมือนกัน จริงๆก่อนหน้านี้ผมไม่รู้จักเตา Uniflame เพราะว่าเราจะเห็นเป็นเตาสองหัวใหญ่ๆใช่ไหมครับ ราคาค่อนข้างสูงและอุปกรณ์แคมปิ้ง ยี่ห้อ Uniflame ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีราคาค่อนข้างสูงเพราะว่า ด้วยการผลิตที่เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับก็รู้กันอยู่ว่า Uniflame เนี่ย อุปกรณ์เครื่องครัวอุปกรณ์แคมปิ้งหรืออุปกรณ์อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นสแตนเลสอย่างดีส่วนใหญ่เลยนะครับทีนี้ผมก็ไปดู ในกลุ่มเนี่ยผมก็ไปเจออยู่ตัวหนึ่งที่เป็น rare item เนาะเขาก็เรียกกันว่า rare item แต่ผมเนี่ยเพิ่งมาศึกษามารู้จักก็คือเป็น Uniflame US 600 นะครับ ตัวนี้ก็คือเลิกผลิตแล้ว เลิกผลิตก็คือว่าตอนนี้คิดว่าทางญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้ผลิต Uniflame ไม่ได้ผลิตแล้ว แล้วก็ จะมีขาย ก็คือจะเป็นมือสองส่วนใหญ่ หรือว่าอาจจะเป็นแบบติดมาจากตู้ญี่ปุ่น หรือว่ากดสั่งใน ช็อป ที่เป็นร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ เป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ที่ขายกัน นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้มาจากพี่ๆในกลุ่มที่แบ่งปันมา แล้วก็ราคาก็ อย่างที่บอกครับ แล้วแต่ตามความพึงพอใจ ราคาขายกับราคาผู้ซื้อนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็แน่นอนครับเป็นสแตนเลสทั้งชิ้น อายุหลายปีอยู่แล้วดูแล้วใช้งานมาพอสมควรนะครับ จะเป็นลูกบิดไม้ เสน่ห์ของรุ่นนี้ลูกบิดไม้แล้วก็ยังมี magneto แต่โชคดีครับ magneto ยังใช้งานได้เนาะ เป็น Uniflame US 600 ที่มีอยู่ช่วงหนึ่งก็มีคนตามหากันอยู่นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นแบบพอรู้จักก็รีบไปหามา แต่ก็ตอนนี้ก็ยังพอมีเห็นอยู่บ้างนะครับ ราคาก็ขึ้นอยู่ตามสภาพแล้วก็แล้วแต่ความพึงพอใจด้วย ผมก็เน้นว่าถ้าเป็นแบบเนี้ย มือสองแล้วใช้งานมาแล้ว ผมก็คิดว่าไม่น่าจะยากเย็นอะไรกับการที่จะหยิบมาใช้นะครับ ก็เลยคิดว่า จะเอามาใช้งานบางส่วนในช่วงที่แบบเหมาะสมงานเบา นะครับ ไม่ได้เน้นหนักอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็น US 600 เสน่ห์ก็คือว่าจะเป็นเตาที่เป็นทรง คลาสสิกนะครับ แล้วก็เป็นเตาเป็นใช้กระป๋องยาวนะครับ เป็นแก๊สกระป๋องยาวแบบนี้เลยนะครับ ที่บิดลงไปแล้วเป็นแนวนอนนะครับ กระป๋องยาวเป็นแบบแนวนอน แล้วก็เสน่ห์ก็คิดว่า ความคลาสสิกสวยงามที่เป็นลูกบิดไม้นี่แหละครับ ที่นำไปสู่การ สะสมกันบ้าง แล้วก็บางพี่บางคนที่มีมากกว่า1ตัวก็แบ่งปันออกมาบ้างนะครับ ก็ยังพอหาได้นะครับ ก็สวยงามดีนะครับเนาะรูปทรง ทีนี้ครับผมได้มือสองมา พอรู้จัก Uniflame ก็ไปต่อครับ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ช็อป ในประเทศไทยบ้านเรานะครับ ก็มีการนำตัว US 700 นะครับ คิดว่า ทรงฝักบัวของ Uniflame ส่วนใหญ่เนี่ย จะคล้ายๆกันหมดเลย นะครับ ทรงฝักบัวเนี่ยแทบจะเป็นเหมือนใช้ฝักบัวเดิม ไซส์เดิมที่ ทุกหลายๆรุ่นของ Uniflame นะครับ จะเห็นได้ชัดว่า ทรงฝักบัวเนี่ยจะเป็นทรงเดิมเลย แต่ว่าจะปรับรูปแบบของทรงภายนอกนะครับ จะเป็นขา จะเป็นรูปทรงที่แตกต่างออกไป แต่ฝักบัวเนี่ยคิดว่าเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ แล้วตัว magneto ตัวจุด แล้วก็ตัวบัง นะครับตัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงคล้ายๆเดิม แล้วก็เอามาเปลี่ยน โฉมภายนอกเอานะครับตัวนี้เป็นUniflame US 700 ผมก็ได้มาจากช็อปอันนี้ก็มือหนึ่งนะครับเป็นตัวที่ รุ่นใหม่กว่า US 600 แน่นอนนะครับเป็นรุ่นที่ใช้อยู่ปัจจุบันแล้วก็ ดูจากก้านนะครับ ก้านส่งแก๊สเนี่ยกับฝักบัวเนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลยแต่เท่าที่ดูก็คือว่าฝักบัวรุ่นเก่านะครับจะมีความหนา น่าจะแข็งแรงกว่านะครับมีความหนาและแข็งแรงกว่าในตัว US 600 แต่ว่าพอเป็นฝักบัว US 700 เนี่ยดูแล้วบางครับ ฝักบัวนี้บางกว่าแล้วก็ body ภายนอกก็จะดูบางกว่าแน่นอนอันนี้ถ้วย นะครับอันนี้เป็นถ้วยของ US 600 เนี่ยก็แข็งแรงนะครับแข็งมากหนามาก ก้านขาก็จะแข็งแรงพอเป็นรุ่น US 700 ก็จะเปลี่ยนรูปทรงเป็น นะครับใช้เป็นสแตนเลสแผ่นนะครับขึ้นรูป แล้วก็เป็นทรงเดียวกันกับ600ก็คือเป็นกระป๋องแก๊สแนวนอนอันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับมี กระป๋องแก๊สก็ใช้แบบไซส์ทั่วไปได้ไซส์ยาวแบบพวกนี้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูก็คือว่า ก้านกับฝักบัวเนี่ย ยังคงใช้รูปลักษณ์เดิมแล้วก็ออกแบบ body เอาใหม่ตัวนี้ผมได้มือหนึ่งก็ราคาไม่แพงครับ 2,000 ต้นๆแล้วก็ ยังพอหาได้อยู่ตอนนี้ในช็อปนะครับ ที่ซื้อเพราะว่าตอนนั้นเรารู้จัก Uniflame จาก US 600 ก็เลยไปตามหาตัวเตาของ Uniflame เพิ่มเติมก็ไปเจอตัวนี้ครับ ก็ได้มาคิดว่ายังไม่ได้ใช้แล้วก็อาจจะยังไม่ใช้เก็บไว้ก่อน นะครับสวยงามดีเพราะว่าส่วนใหญ่เตาถ้าหากถูกไฟแล้วเนี่ยก็จะมีความค้ำของตัวฝักบัว body แล้วก็ตัวขาเตาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีสีที่ค้ำลงนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็จะมีแบบน้ำยาที่เช็ดขัดออกได้แต่ว่าผมรู้สึกว่าการให้ความร้อนเนี่ยน่าจะเท่ากัน นะครับกับ US 600 เลยฝักบัวเท่ากันเป๊ะเลยนะครับอันนี้เป็น Uniflame ตัวที่2นะครับสวยงามดีผมเชื่อว่าสวยงามดีก็เลยซื้อมาเก็บไว้นะครับ ที่พอมาดูอีกตัวหนึ่งใหญ่ขึ้นนะครับราคาแพงขึ้นแล้วก็เป็นมือหนึ่งตอนนี้ก็ยังหาได้ในช็อป ในบ้านเราแต่ว่าไม่แน่ใจว่าปริมาณของ สินค้ามีแค่ไหนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัว Uniflame อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น Uniflame ที่ นี่ฮะกล่องด้านหลังผมเนาะ Uniflame ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Burner USS อันเนี้ยจะมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นขาคล้ายๆกับแมงมุมเลยแต่ว่าไม่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกครับตัวนี้เป็นตัวเตาไม่ใช่หัวถังไม่ใช่แก๊สกระป๋องยาวแบบนอนติดกับตัวเตาแต่ว่ามีสายที่แยกมาค่อนข้างแข็งแรง นะครับเป็นสายถัก นะครับเป็นสายถักแล้วก็มีหัว นะครับหัวที่รับตัวกระป๋องแก๊ส ด้านนี้นะครับแล้วรูปทรงของการใส่กระป๋องแก๊สส่วนใหญ่ เหมือนกันหมดเลยของ Uniflame ก็คือเป็นเขี้ยวที่ต้องล็อกกระป๋อง นะครับใช้เขี้ยวล็อกกระป๋องลงไปแล้วดันหัวเข้า แล้วบิดนะครับเหมือนกันเป๊ะเลย US 600นี่ครับ เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะ US 700อ๋อนี่ผมใส่กระป๋องเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย ยังคงใช้วัสดุที่คิดว่าเขาน่าจะอยากทำให้อุปกรณ์อะไหล่ใช้ร่วมกันได้ที่แตกต่างก็คือครับตัวนี้จะเป็นกระป๋องแยกออกมาผ่านสายต่อนะครับสายต่อแก๊สแล้วก็แยกหัวมาใช้หัวตั้งธรรมดานะครับหัวตั้งแยกออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ เป็นขานะครับขาคล้ายๆแมงมุมค่อนข้างแข็งแรงหนา นะครับเป็นขาที่หนากว่า ขาเตาของ Soto นะครับเตาแมงมุมเนี่ยอันนี้มีความหนารองรับน้ำหนักน่าจะคิดว่านะครับเขาเคลมว่า5กิโลไม่มีปัญหาเลย นะครับ5กิโล ฝักบัวนะครับตอนนี้ก็จะเป็นตัวแมกนีโตติดมาฝักบัวเหมือนอย่างที่ผมบอกน่าจะเป็นเบอร์เดียวกัน ก้านของฝักบัวก็เป็นทรงเดียวกันความสูงความยาวเท่ากันกับ Uniflame ทั่วไป นะครับเตาก่อนหน้านี้แล้วก็ แมกนีโตเนี่ยนะครับรูปทรงของแมกนีโตมีตัวบัง สะเก็ดไฟแมกนีโตเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ บ้านเราขายอยู่ 3,000 กว่าๆเลยนะครับ 3,000 3,500 แล้วก็ ความแข็งแรงคิดว่าตัวนี้น่าจะมีความแข็งแรงกว่า ใช้งานได้หนักกว่านะครับวางหม้อได้เบอร์ใหญ่กว่าเพราะว่า ด้วยตัวฐานขาเตานะครับใหญ่นะครับถ้าเทียบกับ รุ่นแรกๆอันนี้เป็น ไซส์ก็เล็กกว่าอยู่แล้วด้วยนะครับแต่น้ำหนักที่นับแต่หัวอย่างเดียวนะฮะ พอๆกันนะครับเนี่ย วางฐานเตาน่าจะมากกว่าอันนี้น่าจะได้พวกกาต้มน้ำนะครับแต่อันเนี้ย น่าจะเป็นหม้อเบอร์แคมปิ้งทั่วๆไปสบายๆเลยนะครับสำหรับ 2-3 คน นะครับอันนี้ง่ายเลยอันนี้น่าจะเหมาะกับหม้อ 1-2 คนนะครับ เนี่ยก็จะเป็นตระกูลเตาของ Uniflame นะครับ กับเตาของ Soto สัญชาติญี่ปุ่นทั้งคู่นะครับ อย่างที่บอกก็คือว่าผมเป็นมือใหม่ที่เรียนรู้ใหม่ๆแล้วก็พยายามที่จะหาอุปกรณ์มา เน้นสะสมด้วยใช้งานจริงก็จะใช้เตาแบบเตาที่เป็นมือสองใช้งานแล้วแล้วก็เตาที่ผลิตถูกบ้านเรานะครับแต่ว่าผมก็ พยายามที่จะสะสมไว้เพื่อเอาไว้เรียนรู้ด้วยนะครับยังซ่อมยังอะไรไม่เป็นหรอกแต่ว่าแน่นอนเตาเหล่านี้ครับไม่ค่อยพังอยู่แล้ว นะครับถ้าไม่ได้โลดโผนหรือว่าไม่ไปตากฝน โดนแดดโดนฝุ่นโดนสนิมกินก็ไม่น่ามีปัญหาอย่างที่ผมบอกว่าเตาเหล่านี้ครับจะเป็นเตาที่มีไซส์ขนาด เล็กค่อนไปทางกลางนะครับก็จะเหมาะกับหม้อที่มีไซส์ เล็กหรือว่าค่อนไปทางกลางปกติแบบนี้นะครับ ได้ทุกรุ่นอันนี้เป็นหม้อทางเกียร์นะครับก็ใช้ได้หมดเลยแต่ว่า อยู่ที่การใช้งานของ พวกเรานะครับแล้วแต่ความเหมาะสม นะครับต้มผัดแกงทอดได้หมดแต่ว่า ขึ้นอยู่กับรูปทรงนะครับแล้วก็ปัจจุบันบ้านเราเนี่ยแคมปิ้งก็จะเน้นไปที่การถ่ายรูปใช่ไหมครับเน้นไปที่จัด prop ด้วยแล้วก็ปรุงเมนูอาหารนะครับในแคมป์เนี่ย ก็จะมีความหลากหลายมากกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ค่อนข้างอำนวยนะครับแล้วก็พยายามที่จะใช้ วัสดุของแคมปิ้งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่มีน้ำหนักเบาเล็กแล้วก็กระทัดรัดนะครับ ออกแบบมาให้เกิดฟังก์ชันที่ ในหนึ่งชุดสามารถประกอบในช่วงของการเก็บเนี่ยเล็กแล้วก็ครอบคลุมในการที่เอา เดินทางไปใช้งานนะครับส่วนใหญ่แต่ว่าการออกแบบแบบเล็ก แต่เวลาเอาไปใช้งานจริงเนี่ยอุปกรณ์ที่ใส่ลงไปเวลา แกะออกมาแล้วเนี่ย มีอุปกรณ์ครบครันเนี่ยอันนี้ครับจะเป็นเสน่ห์ของอุปกรณ์แคมปิ้งที่พวกเราใช้งานกันจริงนะครับแล้วก็ บ้านเราเนี่ยก็จะมีเตาตระกูล พวกยุโรปนะครับฝั่งสวีเดน ฝั่งอเมริกาอีกเยอะนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมมีอุปกรณ์แคมปิ้งอื่นๆนะครับที่เป็นเตา อีกตระกูลฝั่งยุโรปนะครับจะเป็นของโคแมนและก็พีมัส เดี๋ยวผมจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆดูแล้วก็ คลิปอื่นๆต่อๆไปผมคิดว่าน่าจะเอาพวก ตะเกียงนะครับจะเป็นตะเกียงแก๊สที่อยู่หัวถังเนี่ย นะครับทั้งฝั่งของญี่ปุ่นยุโรปแล้วก็ฝั่งยุโรปเนี่ย เอามาให้ดูกันผมก็ยังพอมีเก็บไว้บ้างทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับแต่ไม่ต้องพูดถึงเตาน้ำมันอยู่แล้วใช่ไหมฮะที่ส่วนใหญ่ใช้งานกันแล้วก็ เป็นที่นิยมบ้านเราก็คือของโคแมนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมอาจจะเอาอุปกรณ์แคมปิ้งที่ผมสะสมไว้เอามาให้ดูกัน นะครับแล้วอาจจะเอาไปใช้งานจริง แล้วก็อาจจะให้ดูฟังก์ชันที่ใช้งานนะครับว่าเหมาะกับ อุปกรณ์พวกเครื่องครัวแบบไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสได้เจอได้คุยกัน นะครับวันนี้ผมตันนะครับ แคมปิ้งมือใหม่ที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ขอตัวเดี๋ยวยังไงโอกาสหน้ามาพบกันในคลิปต่อๆไปฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ